เอาละครับสาวๆ ตั้งหน้าตั้งตาดูจอโทรทัศน์ให้ดีๆ แล้วที่สำคัญหูต้องฟังไว้ด้วย อย่าเพ้อเพียงเพราะว่าใบหน้าอันหล่อเหลาของแขกรับเชิญท่านนี้นะฮะเพราะเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและการลดน้ำหนักเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะลดให้ได้แบบจริงจังวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ชายที่ผันตัวเองมาจับปากกาเขียนหนังสือ บอกเล่าเรื่องราวการลดน้ำหนักถึง 12 กิโลกรัมภายใน 2 เดือนนะครับเขานั่งอยู่กับผมแล้ว สวัสดีพี่อัลเบิร์ตเดมอนครับ
สวัสดีครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะฮะนี่คืออดีตนักร้องนำวง UHT โอ้โห ผมไม่กล้าถามอายุเดี๋ยวมันจะไม่สุภาพแต่บอกได้ไหมว่าตอนนี้อายุประมาณสักเท่าไหร่แล้ว
ก็ยังอ้วนอยู่อ้วนอยู่ ก็ตอนเนี่ยเดือนนี้ผมจะ38แล้วครับ
จริงเหรอฮะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าผมอายดูใกล้เคียงกันมาก
โอ้ยไม่หรอกครับนี่ดูเด็กกว่าเยอะ
ก่อนอื่น อธิบายนิดนึงว่าพี่อัลเบิร์ตเป็นคนรับประทานอาหารยังไงฮะลักษณะการกินเป็นคนกินเก่งไหม
อือฮึ คือต้องบอกงี้ เก่งครับบอกได้เลยคือจริงๆที่บ้านมันบ้านฝรั่ง
ครับ
มันไม่ใช่แค่กินเก่งไม่เก่งมันคือประเภทอาหารที่ทาน เวลาที่ทานพวกนี้ทุกอย่างมันเป็นสิ่งสอดคล้องกันหมดเลย
เอาประเภทก่อนกินอาหารประเภทไหนฮะ
สมมติทานอาหารฝรั่งมากกว่าอาหารไทยนะครับไอ้พวกแบบพาสต้าพิซซ่าสเต็ก
ครับ
มันบดเฟรนช์ฟรายไอ้ประเภทสิ่งอย่างเงี้ยจะ
แป้งเยอะ
ใช่แล้วก็เราจะทานพวกนี้มากกว่าอาหารไทย
ทอดเยอะ ครับ
เกินครึ่งหนึ่งของแบบชีวิตอะกินพวกนี้มากกว่าอาหารไทยมากกว่า
คือตั้งแต่เกิดแล้วโตมาจนถึงทุกวันนี้
บ้านฝรั่งอะ
กินแบบนี้เลย
ใช่ทานพวกนี้เยอะ
ซึ่งมันก็จะทำให้ค่อนข้างแบบว่าเนื้อนมไข่หน่อยใช่ไหม
คือมันเป็นอาหารของเมืองหนาวเป็นเมืองที่เขาต้องการแบบร่างกายอบอุ่นเขาจะกินพลังงานบางอย่างเยอะเพราะบ้านเมืองเขาหนาวอะถูกไหมแต่บ้านเราอากาศก็ร้อนแล้วผมดันทานอาหารแบบนี้เพราะความอ้วนมันไม่แมทช์กับ
ครับ ฮะ
ภูมิประเทศที่ผมอยู่อ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
ครับแต่ว่าผมทราบมาว่าพี่อัลเบิร์ตนี่เป็นเชื้อสายฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
อเมริกันฝรั่งเศสไทยครับ
ครับแล้วก็ชอบอาหารฝรั่งเศสมากๆปกติอาหารฝรั่งเศสมันไม่ถูกหลักโภชนาการเหรอครับ
ชอบ อาหารฝรั่งเศสไม่ค่อยถูกหลักนะถ้าเอาจริงๆแล้วถามว่าถ้าเราลองดูมันจะมีเรื่องของแบบว่า
เหรอ
ใส่เหล้าในอาหารเยอะมีการ burn บางอย่างให้มีกลิ่นหอมๆไม่ไหม้หน่อยจริงๆถ้าเอาตามหลักโภชนาการอาหารฝรั่งเศสไม่ค่อยปิ๊งนะ
อืม อืม อ้าวเหรอฮะ
ได้ดีอย่างเดียวคือไวน์คือแต่ว่าไวน์ก็คือต้องกินแบบ กินประมาณวันละแก้วอย่างเงี้ยมันจะมีไอตัวสีแดงของตัวองุ่นที่มันจะช่วยเรื่องอะไรบางอย่างบ้างน้ำมันมะกอกเงี้ยโอเคอาหารเมดิเตอร์เรเนียนน่ะดี
อ๋อ ดีกว่า
ที่เป็นพวกปลามะกอกน้ำมันมะกอกไอประเภทพวกนั้นื
ผักเยอะ อ ม
แต่ถามว่าถ้าเราไปประเภทแบบว่า ฝรั่งเศสบางอย่างที่เป็นพวกสตูที่มันตุ๋นนานๆใส่เหล้าใส่ไวน์ใส่
อร่อยจริงแต่อ้วน
ชีสบางอย่างเนยฝรั่งเศสเนี่ยเนยกระจายอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็มันไม่ได้ healthy อย่างที่หลายคนเข้าใจ
healthy ไหมผมว่ามันถ้าเป็นพวกสลัดโอเคครับแต่ถ้าเป็นพวกบางอย่างที่อย่างที่บอกว่าพวกที่ใส่เนยเยอะๆ
ครับ อืม
สังเกตลองไปดูใน YouTube ก็ได้อาหารฝรั่งเศสเวลาทำเนี่ยโอ้เอะอะเนยเอะอะเนยอ่ะเยอะมาก
มันอร่อยมันหอมอ่ะ
มันหอมใช่แต่นั้นยอมอร่อยไหมอร่อย
ใช่ครับ เรารู้ตัวว่าตัวเองค่อนข้างเจ้าเนื้อหรือว่าอ่ะอ้วนแล้วก็ได้ตอนไหน
อือ เนี่ยคือปัญหาคือมันไม่รู้ตัว
ครั้งแรก <laughs>
ถูกไหมคือพอคนมาบอกปั๊บ เออว่ะอ้วนแล้วอะไรเงี้ยคือมันจะรู้เมื่อคือเราใช้ชีวิตทุกวันบางทีเราก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าวันนี้เราอ้วนไหมเราผอมไหมเราก็
อืม ครับ
ไปของมันเรื่อยๆอ่ะ
เราก็เห็นหน้าเราเดิมๆซ้ำๆเราก็รู้สึกว่า
ใช่ส่องกระจกทุกวันทุกเช้ามันไม่รู้แต่ว่าคนที่ไม่เจอนาน
ไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนอันนี้นี่ภาพตอน UHT นี่กี่ปีแล้วก็ไม่อ้วนนะฮะ
ๆอันนี้10 ปีที่แล้วครับ
10 ปีที่แล้วก็อายุประมาณ 27 28
อันนี้คือรอบสอง
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ผลหล่อเฟี้ยวไม่อ้วนเลย
อันนี้น่าจะเป็นตอนอัลบั้มอันนี้อัลบั้ม10 ปีแล้วแต่อีกอันหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นอัลบั้มเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
แรก ก็คือมันห่างกันเกือบ10 ปีประมาณ10 ปี
ออกครั้งแล้วก็หยุด10 ปีใช่ครับ
โอ้ UHT นี่หยุดนานมากแต่ว่าพี่ก็ดูไม่ต่างจากเดิมนะฮะ10 กับ 20 ปีโอเคตอน10นี่คือ10 ปีนี่คือ 20 ปี
อันนี้คือ 10 ปีใช่สังเกตจาก paper ผมอยากอันนี้คือตอนที่ช่วง peak ๆเริ่มอ้วนกระจาย
ครับตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ฮะในรูปนี้
ประมาณ82 83อะไรเงี้ยครับ
ครับซึ่ง
82มั้ง
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทราบตัวเองขนาดนั้นแต่มีคนมาบอก
อันเนี้ยประมาณแค่80อะไรเงี้ยคือสมมติคือเรารู้ว่าเราอ้วนไหมเรารู้แต่ว่า
ฮะ
จริงๆคือในขณะที่อ้วนแต่ชีวิตก็มีความสุขไงแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานที่มันเกี่ยวกับเบื้องหน้าเราก็เลยไม่ได้แคร์ว่าเราต้องผอมไหมหรือเราจะต้องอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม
เนี่ยตอนนี้ไปถ่ายรายการกับของพี่เอกอันนึงเนี่ย
คือตอนนั้น UHT ไม่ได้ออกอัลบั้มแล้วพี่อัลเบิร์ตก็มาทำงานเบื้องหลังทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ เหมือนน้าแปะเลยไหม
ไม่ <laughs> เหมือนหรอก
ได้เลยนะเนี่ย
พูดซะเสียเลย <laughs> เป็นฝรั่งจะเป็นอาแปะได้ไงอ่ะงั้นมาพูดถึงเรื่องของการลดความอ้วนสูตรลดความอ้วนเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีสูตรหนึ่งผมอ่านจากหนังสือคร่าวๆเห็นเรียกว่า
ครับ โอเค Atkins
Atkins อะไรคือ Atkins ครับ
Atkins เนี่ยคือวิธีแรกที่ผมลองใช้
ฮะ
นะก็คือ Atkins คือการทำให้ร่างกายเราช็อกคาร์โบไฮเดรตคือ
ช็อกคาร์โบไฮเดรต
ช็อกคาร์โบไฮเดรตหมายความว่า ตัดแป้ง ตัดน้ำตาล
ครับ
แล้วก็ตัดแป้งนี่คือตัดจริงๆนะหมายความว่าไม่ใช่แค่ไม่กินข้าวไม่กินเส้นหมายความว่า อย่างผักคะน้า
ขนมปัง
เอาขนมปังมันขนมปังมันฝรั่งมันคือผมถูกเป็นแป้งที่เราเห็นชัดเจนแต่แป้งที่ไม่ชัดเจนคืออะไรก็คือ
ไม่ได้ ครับ
อย่างสมมุติว่าเรากินผักคะน้าอย่างเงี้ยครับเราเข้าใจว่าเราทานผัก
ครับ มันมีแป้งด้วยเหรอฮะ
เห็นตรงก้านไหมเวลาตัดแล้วข้างในมีสีขาว
ครับ
อะไรที่เป็นผักที่มีสีขาวมันมีความเป็นแป้งตามธรรมชาติผสมอยู่
อ๋อ
ผักกาดขาวเนี่ยก็ไม่ได้นะ
โอ้ของโปรดผมเลย
ถูกเพราะนั้นถามว่าถ้าจะทานคือแบบอย่าง ผักบุ้งอะได้
ครับ
คะน้าต้องกินแต่ใบต้องคือสีเขียวเข้ม
สีเขียวเท่านั้น ห้ามมีสีขาวปนมาเลยแม้แต่น้อย
ต้องครับอันนั้นคือจะไม่มีความคือมีความเป็นแป้งผสมอาจจะน้อยจนโอเค
ครับ
อย่างนั้นได้มะนาวเนี่ยก็มีน้ำตาลนะ
โอ้ มะนาวก็กินไม่ได้เหรอฮะ
ถูกคือหลายอย่างมันจะต้องถูกตัดเยอะซึ่งตอนแรกผมพยายามทำแบบนั้นแล้วก็ค้นพบวิธีว่ามันทำไม่ได้เพราะว่า
ครับ
เราไม่สามารถจะเอาอาหารจากบ้านออกไปทุกมื้อได้
ฮะ
มันติดตรงนี้แต่แอดกินส์ก็บอกว่าจะกินอ่ะ pork chop ทอดในเนยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือกินได้เลยนะกินตอนไหนก็ได้กินได้เท่าที่อยากจะทานด้วยตอนแรกเราเข้าใจว่าอันเนี้ยง่ายและลงเร็วมันน่าจะแจ๋วน่าจะพอทำจริงปั๊บ
อืม
ไม่สำเร็จ
อืม
มันไม่สามารถทำได้แบบนั้นก็เลยเปลี่ยนลองวิธีนู้นลองวิธีนี้จนกระทั่งมันกลายเป็นแบบวิธีที่ค้นพบ ของผมคือหมายว่ามันคือการลองหลายๆอย่างจนคือทั้งที่เอางี้
อ๋อ
แต่ละคนบางทีเอฟเฟกในการลดความอ้วนแต่ละวิธีอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับเราไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันตามไลฟ์สไตล์อ่า
ถูกต้องหลายๆอย่างเลยผมก็ไปมั่วผมจนผมได้วิธีมาวิธีหนึ่งของผมที่แบบผมทำแบบนี้
ครับ สมมติว่าแอดกินส์เป็นชื่อของคุณหมอและเป็นวิธีแรก
ลง ใช่
แต่ไม่ work
ไม่ work เพราะมันปฏิบัติได้ยาก
ครับวิธีที่ work คืออะไรฮะ
แล้วจริงๆตอนหลังพอคุยกับนักโภชนาการก็ได้คำตอบว่ามันเป็นการลดแบบระยะสั้น
ครับ อืม
ทำนานๆไม่ได้นะร่างกายจะขาดวิตามิน คอเลสเตอรอลจะสูงคือช่วงนั้นผมกินหมูทอดเกือบทุกวันน่ะ
ครับ
กินหมูทอดกินกุ้งเผากินประเภทแบบไอ้ของที่ คือมันทำให้ สารอาหารในร่างกายเรา balancing มันเสียมันคือการเล่นกับ chemical ในร่างจะเป็นการเล่นกับสารเคมีในร่างกายเราคือพอสารนี้ไม่เข้าเลยร่างกายจะมี
อืม ครับ
reaction ตอบด้วยการดึงไขมันที่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ากลัวนิดนึงนะ
ซึ่งแอดกินส์นี่ก็ไม่ผอม ลงไหมฮะลงบ้างไหม
ตอนที่ผมทำอ่ะผมลงแต่ลงไม่เยอะแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผลคือมันปฏิบัติยาก
อืม ครับ
ตอนนั้นคือช่วงลดความอ้วนเนี่ยแทบจะไม่ออกจากบ้านหรือถ้าออกก็คือไปทำงานเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลย
ครับ
ไม่พบปะผู้คนเพราะว่ามันเจอไม่ได้อ่ะมัน
เดี๋ยวมันต้องกิน
ถูกแล้วพอกินเราไม่สามารถอย่างถามว่า ถ้าความเข้าใจผมตอนต้นแอตกินส์คือสมมติไปร้านก๋วยเตี๋ยวผมกินเกาเหลาเนี่ยผมน่าจะถือว่าแอตกินส์ได้ถูกไหม
พอไม่กินเส้น
ผักหมูแต่ถามจริงเถอะก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอะน้ำซุปใส่น้ำตาลแค่ไหนอะ
อืมจริงจริง
เพราะนั้นถามว่า reaction นี้ก็ไม่เกิดอยู่ดีมันกลายเป็นว่าต้องอยู่บ้านอะ
ครับ
ทำเองแต่ถามว่าในการที่เราเป็นคนทำงานหนึ่งคนในชีวิตประจำวันหรือทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ไหมอยู่แต่บ้านอะมันทำไม่ได้ไงมันไม่ตอบโจทย์ในความเป็นจริงเราก็เลยบอกว่าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเป็นวิธีการง่ายๆแต่ว่าใจแข็งหน่อย
เป็นไปไม่ได้ อันนี้คือ work แล้ววิธีที่ work
ใช่
ครับ
ผมก็จะมีออกกำลังกายแล้วก็ปรับพฤติกรรมการกินของตัวเองกับประเภทอาหาร
ฮะ
เช่น เคยกินข้าวตอน 2-3 ทุ่มข้าวเย็นแบบบ้านฝรั่งกินดึกอยู่แล้วไง
โอ้นั่นเวลาผมเลยเนี่ยครับ
ใช่ไหมแต่สิ่งเหล่านี้จริงๆถ้าเราเปลี่ยนมากินสัก
6 โมง
6:30 ทุ่มหนึ่ง กินเหมือนเดิมก็ได้นะแค่นั้นก็ดีขึ้นเพราะมันจะเว้นระยะระหว่างก่อนเราทานเสร็จก่อนเรานอนเนี่ยพอแกปมันใหญ่ขึ้นมันก็ดีขึ้นละ
มีเวลาเผาผลาญมากขึ้น
ถูกคือถามว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆที่บางทีเราไม่ให้ความสำคัญอะไรเงี้ยน้ำหวานน้ำอัดลมก็ตัดมันไปซะ
ครับ ครับ
พยายามทานน้ำเปล่าน้ำผลไม้เนี่ยผมบอกตามตรงน้ำผลไม้ตัดทิ้งได้เลยนะ
ฮะ
ให้กินผลไม้เป็นลูก
ครับ
แต่ถามว่าน้ำผลไม้เนี่ยสามารถกินน้ำส้มหนึ่งแก้วโอเคหนึ่งคั้นไว้นานหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แล้วถามว่าถ้าเรากินส้มมีใครกินส้มทีละ15ลูกไหมล่ะ ถูกไหมมันโอเวอร์กับสิ่งที่เราจำเป็นไงว่าน้ำผลไม้คือส้ม15ลูกอยู่ในแก้วนั้นหรือส้ม10ลูกเงี้ย
ครับ อืม
แต่ถามว่าถ้าเราแกะส้มแล้วทานส้มจริงๆอ่ะ
สองลูกก็อิ่มแล้ว
2 ลูกก็เต็มที่แล้วอ่ะถูกไหมอ่ะมันคือการแบบจัดวินัยบางอย่างของตัวเราเองมากกว่า
ครับ ครับ
ครับ
สรุปคือต้องมีระเบียบวินัยในการกินแล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกกำลังกาย
ใช่ ออกกำลังกายสำคัญครับเพราะจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนแรกสุดเนี่ยผมความดันผมสูงนะคอเลสเตอรอลก็สูงความดันเนี่ย
ครับ
ขี้หมูขี้หมามี150หรือ150 up ได้เลยอ่ะ
อืมอืมอืม
พอออกกำลังกายช่วงนั้นปั๊บก็ออก ช่วงนั้นอ่ะออกเยอะเพราะตอนนั้นผมมีระยะเวลาค่อนข้างจำกัดออกแบบ
ครับ
4-5-6 วันต่อสัปดาห์
ครับ
ก็ตอนนี้ความดันผมทุกวันนี้อยู่ประมาณแบบ120 117 125คือ
อ๋อปกติดีเลย
ลงเลยทุกอย่างคือลงหมดคือถามว่าโดยรวมแล้วสุขภาพดีขึ้น
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องมีวินัย
ใช่จริงๆผมว่าเป็นการปรับวินัยแล้วก็ในหนังสือเนี่ยสิ่งที่อยากจะแชร์ข้อมูลมากคือแบบ
หนังสือเล่มนี้
ผมเคย ไปเสียเงินเป็นไม่บอกเงินแล้วกันเยอะมากไปไอ้พวกสถาบันลดความอ้วนเลยไปมาแล้วคิดว่าเงินแก้ปัญหาได้โอ้ไปโดนไฟดูดอยู่พักหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ ฮะ
ไม่ได้ผลอะไรเลย
<chuckles> ไฟดูดคือไปนอนให้ไฟดูดกระตุ้น
ไฟดูดเขาบอกว่าดูดแล้วโหพี่เหมือนซิทอัพเป็นร้อยร้อยครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยดูดตะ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 อย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
at the end มันไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
มันสุดท้ายมันอยู่ที่พฤติกรรมการวางตัวการทำตัว
ครับ
ของเราเองนั่นแหละเงินไม่ใช่คำตอบของเรื่องลดความอ้วนผมใช้คำนี้
ท้อบ้างไหมระหว่างทางกว่าจะค้นพบวิธีที่ทำให้ทุกอย่างมันเสถียรมันอยู่ตัวจนลดได้กลับมาเป็นอัลเบิร์ตรูปหล่อคนเดิม
ท้อครับ ท้อแล้วก็เลยตอนหลังมีวิธีในการให้กำลังใจตัวเอง
ยังไงครับ
ผมไปกินบุฟเฟ่ต์เกือบทุกอาทิตย์เลย
กิน
งงไหม
ไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับยังกินได้อยู่เหรอครับ
ถูกต้อง ถูกครับกินได้คืออย่างที่บอกไงคือพอเราอดอาหารปั๊บมันก็มีความอยากกินนู่นอยากกินนี่ใช่ไหมแล้วก็แบบ
ครับ
ทำไงคือมันเป็นเรื่องของจิตใจมากว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอางี้
อืม หนึ่งครั้งให้ตัวเองหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์
อาทิตย์นึงกินบุฟเฟ่ต์ครั้งหนึ่งเลย
ครับ
อยากกินอะไรกิน
ครับ
แต่คำว่าอยากกินอะไรกินเนี่ยหมายความว่าแต่ผมก็เลือกประเภทของที่กินนะคือแป้งผมก็ไม่ค่อยกินอ่ะคือผมก็พยายามลดแป้งถ้ามันติดมันนิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมัน
ฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยรู้ว่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวเรากินผมชอบกินกุ้งมากไงผมก็จะแบบกินกุ้งกินกั้งกินปูอย่างเงี้ยแต่ว่าอาทิตย์นึงขอวันเดียวแต่เรารู้สึกว่าไม่ไรเราอดทน6วันเพราะเรารู้สึกว่าพอเราอดทน6วันเนี่ยโดยที่เราวันที่7เนี่ยเอาหน่ะเดี๋ยวมันก็ได้กิน
ครับ คอเลสเตอรอลมาครับ ครับ อ
มันรู้สึกมีกำลังท้าถามว่าแบบอดทนไว้ก่อนอีกเดือนนึงอีก2เดือนค่อยกินเนี่ยยังไงตะบะมันก็แตกใช่มันทำไม่ได้เพราะทำอย่างเงี้ย
ืม ไกลไปไกลไป ครับ
คือผมต้องบอกว่าบางอย่างมันเป็นวิธีที่เหมาะกับแต่ละคนไงแต่ว่าโอ้จิตใจสำคัญนะคือถ้าผมแบบต้องห้ามไม่กินอะไรเลยผมว่าผมก็
ไม่ไหว
อาจจะเลิกเลย ช่างมันเถอะ
ฮะ
อ้วนก็อ้วน
ครับ
มันก็เป็นได้
แล้วต้องใช้เวลานานไหมครับกว่าจะมาค้นพบว่าตัวเองสามารถควบคุมให้มีวินัยภายใน2เดือนแบบนี้ได้
คือจริงๆต้องบอกว่ามันระหว่างทำ2 เดือนมันไม่ใช่วิธีเดียวอ่ะมันเหมือนทำแล้วมันก็เปลี่ยนไปบ้างเปลี่ยนไปบ้างเพราะนั้นมันก็เลยไม่ได้เบื่อแล้วก็
อืม
พอช่วงแรกๆอ่ะท้อครับนิดนึงเพราะว่ามันทำตอนแรกๆอ่ะประมาณอาทิตย์แรกจะลง 2-3 กิโลมันลงง่าย
ครับ
แล้วมันจะอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่ง
ฮะ
ที่มันเริ่มแบบไม่ค่อยกระดิกเพราะร่างกายมันมีการปรับ balance ของตัวมันเองบ้าง
ครับ
แต่พอผ่านตรงนั้นไปปั๊บพอมันเริ่มลงอะครับพอมันเริ่มลงเลย วันละ3ขีดวันละ5ขีดอะไรเงี้ยมันลงทุกวันอะ มันก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยพอเราทำอะไรแล้วเราเห็นผลนะเราจะรู้สึกดีแต่ถามว่าปัญหาคือหลายๆคนที่ลดความอ้วนเนี่ย ทำปั๊บอยากเห็นผลเลย
อืมใจร้อน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณปลูกมะม่วงวันนี้คุณกินพรุ่งนี้ได้ปะล่ะ
ครับ อืมจริงจริง
มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากว่ามันต้องใช้เวลาที่แบบว่าให้มันโตให้เหมือนกันลดความอ้วนคือร่างกายต้องปรับสมดุลวินัยเราต้องเปลี่ยนแล้วมันจะค่อยๆลงแต่พอมันลงปั๊บมันจะลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ฮะ
แล้วแต่ละคนไอ้ moment ที่มันค้างตรงนั้นน่ะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยนะ
อืมแล้วโดยปกติแล้วถือว่าผิดปกติหรือว่ายากไหม2เดือน10โล12โลเนี่ยครับ
ผมว่ายากไหมยากครับ
ยาก
เพราะว่า มันยากตอนต้นคือตอนที่เราพยายามปรับตัวเราเองอย่างถามว่าตอนแรกอย่างเงี้ย โอเคมีอยู่ช่วงที่เริ่มไม่ทานข้าวเย็น3 วันแรกผมจะตายความรู้สึกก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วจะตายจะตายอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นปกติของคนที่ลดความอ้วนนะ
โหย ครับ ฮะ
คือถ้าใครลดความอ้วนก็จะเป็นเหมือนผมไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกอะ
ครับ อืม
ทุกคนมันก็เป็นแหละ แต่ถ้ามันผ่านจุดถามว่าโอเควันแรกทำไม่ได้ก็ไปแอบตอนนั้นที่บ้านใครกินปลาดิบพอดีก็ไปแอบจิกข้าว2 คำแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องนอนเลยคือไม่พบหน้าผู้คนวันที่2แอบกินแฮม2ชิ้นอะไรเงี้ยคือ
<chuckles> ครับ ฮะ ครับ
พอให้มันรู้สึกว่านะแต่พอประมาณวันที่4วันนี้พอร่างกายเริ่มปรับได้ตอนเย็นเราก็ไม่หิวนะ
ครับ
คือร่างกายมันก็มีการมันคือแค่แบบไอ้แต่ละ process ที่ตอนแรกๆที่มันทนนิดนึงแต่พอมันทำได้มันก็โอเคคราวนี้ตอนเย็นตอนหลังก็ไม่หิวมีอยู่ช่วงนึงอะผมทานอาหารแค่วันละมื้อนะข้าวเย็นก็ไม่ทานตอนคืนผมตีแบดได้ชั่วโมงนึงอะ
ครับ อ๋อ
น้ำก็ไม่ต้องกินหิวก็ไม่หิวเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอะ
ครับ
เมื่อมันปรับ balancing ได้แล้วมันก็คือโอเค
โอเคแล้วทุกวันนี้ออกกำลังกายทุกวันไหมแบ่งเวลาออกกำลังกายยังไง
นี่แหละปัญหาน้ำหนักขึ้นนิดนึงตอนนี้เพราะผมไม่ออกแต่ว่ามันืคืออย่างนี้
อ ม
คืออย่างที่บอกว่าผมมาเป็นคนลดความอ้วนโดยที่ว่าตอนนั้นที่มันตะบี้ตะบันเหตุผลหนึ่งเพราะเรามีคอนเสิร์ต
ครับ
แต่ถามว่าจริงๆแล้วการลดความอ้วนหรือการสิ่งที่ผมทำในหนังสือเล่มนี้ จริงๆไม่ได้อยากแนะนำให้คนทำเพราะแบบต้องการลดความอ้วนใน short term นะคือถ้าคุณทำมันลงได้แน่นอน
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองและการ maintain ตัวเองในระยะยาวมากกว่า
ระยะยาว อืม
ถามว่าถ้าวันนี้คุณอายุแบบ 70-80 แล้วคุณยังกินชีสอยู่เยอะๆอย่างเงี้ย ถึงคุณอาจจะไม่อ้วนก็ได้บางคนทานเยอะๆไม่อ้วนก็มีแต่ถามว่าผลของค่าเลือดบางอย่างในร่างกายเราอะ at the end มันจะเปลี่ยน
ครับ
ทุกวันนี้ผมทานอาหารเอเชียมากขึ้นเยอะเลยพวก
ฮะ
ถ้าหรูหน่อยก็เป็นพวกปลาดิบอะ
ครับ
ถ้าบ้านๆก็คือไอ้พวกผักต้มผักกับน้ำพริกบ้านเราที่ทุกคนก็ทานได้ปกติ
มีประโยชน์ไม่อ้วนด้วย
ใช่ คือถามว่าทำไมเมืองหนาวเขาก็ทานอาหารแบบนึงเมืองร้อนก็ควรจะทานอาหารแบบนึงอ่ะมันผมว่ามันสำคัญนะเราลองดูสิจะรู้ว่าอาหารแต่ละโซนอ่ะความหนาวกับอาหารมันจะค่อนข้างสอดคล้องกัน
ครับ เพราะร่างกายเราต้องการไม่เหมือนกัน
ใช่มันต่างกัน
มีคำแนะนำสุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการสโมสรสุขภาพอยู่หน่อยครับ
ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะลดความอ้วนนะครับก็คือ มันใช้เวลาใช้ความอดทนนะครับนิดนึงไหมนิดนึงแต่เมื่อมันจะสั้นกว่าที่ทุกคนคิดเมื่อเราปรับตัวได้แล้วจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ตัวของมันเองแล้วเราจะไม่หิวเราจะไม่รู้สึกทรมานเราจะรู้สึกดีใจและภูมิใจในสิ่งที่เราทำสำเร็จได้ด้วยอ่ะ
ครับ
และสิ่งสำคัญควรจะบอกให้เลยว่าเงิน ไม่มีทางลัดใดๆหรือเงินที่จะช่วยให้คนลดความอ้วนได้แบบ ถาวรมันเป็นไปไม่ได้อันนี้ผมบอกให้ได้เลยเพราะผม ทำมาหมดแล้ว
ครับโอ้เป็นคำแนะนำที่ดีมากสุดท้ายมันอยู่ที่วินัยอยู่ที่การควบคุมใจตัวเองครับวันนี้ขอบคุณพี่อัลเบิร์ตเดมอนมากๆนะครับอุตส่าห์สละเวลามาอธิบายเรื่องนี้แล้วช่วงหน้าเราจะแจกหนังสือของพี่อัลเบิร์ตกันนะฮะนี่แต่ว่าจะแจกอย่างไรและจะแจกทั้งหมดกี่เล่มเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
นะ ถูกต้องครับอยู่ที่ตัวเราใช่ ขอบคุณมากๆเหมือนกันครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง